ข่าวลือเรื่องนารีผลมีชีวิต ได้แพร่กระจายสู่โลกมนุษย์ ดุจไฟป่าที่ไร้การควบคุม มันได้ปลุกความโลภอันไร้ที่สิ้นสุด ให้กรีธาทัพมุ่งสู่ใจกลางป่าหิมพานต์ กองทัพมนุษย์บุกทะลวงเข้ามาด้วยความปรารถนาที่จะครอบครอง ดาบและคมขวานฟาดฟันต้นไม้อย่างบ้าคลั่ง เปลวเพลิงเผาผลาญพงไพรที่เคยศักดิ์สิทธิ์ เสียงกรีดร้องของป่า ดังก้องไปถึงสวรรค์ พอแล้วพวกเราจะไม่ยอมเป็นผู้ถูกกระทำอีกต่อไป ด้วยเจตจำนงที่เป็นหนึ่งเดียว เหล่ามักกะลีผลได้บัญชาให้ต้นไม้ลุกขึ้นสู้ เถาวัลย์หนามพุ่งเข้าพันธนาการ รากไม้โอบรัด ป่าทั้งป่ากลายเป็นสมรภูมิ
ข้าควรทำเช่นไร เมื่อเผ่าพันธุ์ของข้ากำลังทำลายล้างผู้เป็นที่รักของข้า และผู้เป็นที่รักก็กำลังจะหยิบยื่นความตายให้แก่เผ่าพันธุ์ของข้า ทางที่ข้ายืนอยู่ มันไม่มีที่ให้ไปต่อแล้วจริงๆหรือ
เจ้าชายเข้าขวางกลานทัพทั้งสอง เขาพยายามร้องขอ พยายามต่อสู้เพื่อปกป้องทุกชีวิต แต่เสียงของเขากลับเลือนหายไปในความบ้าคลั่งของสงคราม พอแล้วเหล่าธิดา ต้นไม้กำลังจะตาย พลังของข้ากำลังจะหมดลง บนสวรรค์เหล่าเทพผู้สร้างเฝ้ามองการทดลองของตนด้วยแววตาที่เรียบเฉย ความล่มสลายนี้อาจเป็นเพียงข้อมูลอีกหนึ่งบรรทัดในบันทึกของพวกเขา ป่ากำลังจะถูกทำลาย ต้นไม้กำลังจะตาย และวิญญาณของพวกเธอกำลังจะสลายไปพร้อมกัน ณวินาทีสุดท้ายนี้เองที่พวกเธอต้องเลือก หนทางสุดท้ายที่จิตวิญญาณแห่งพฤกษาได้มอบไว้ และมันต้องถูกเลือกเดี๋ยวนี้